ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.วิภาวรรณ เอกวรรณังนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชา EDC 3101 นะคะชื่อวิชาว่าการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นบทที่ 1 เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิจัยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในบทนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาอื่นๆนะคะเราต้องทำความเข้าใจกับความหมายของการวิจัยซะก่อนนะคะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าการวิจัยมันคืออะไรนะคะและเดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆว่าทำไมเราต้องทำวิจัยมันมีความสำคัญยังไงนะคะคุณลักษณะของคนที่ทำวิจัยต้องมีคุณลักษณะแบบไหนนะคะลำดับขั้นตอนของการทำวิจัยจะต้องทำอย่างไรนะคะอันนี้เป็น concept โดยทั่วๆไปนะคะในการดำเนินการวิจัยนะคะ ความหมายของการวิจัยนะคะการวิจัยเนี่ยจะเป็นการค้นคว้านะคะสร้างองค์ความรู้นะคะความรู้ความจริงใหม่และต้องเป็นความรู้ความจริงใหม่ด้วยวิธีการที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะใครจะเป็นคนสร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะ ผู้ที่สร้างองค์ความรู้ใหม่ก็คือผู้วิจัย นะคะเมื่อผู้วิจัยเป็นผู้สร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะแล้วจะทำยังไงให้คนอื่นเชื่อในองค์ความรู้ที่เราสร้างขึ้นมานะเพราะก็ต้องอาศัยวิธีการที่เชื่อถือได้นะคะโดยไม่ได้หมายถึงวิธีการทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะเราจะรวมถึงวิธีการที่เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในนั้นทั้งหมดนะคะเป็นการค้นคว้าหาความรู้ความจริงนะคะโดยใช้วิธีการที่เชื่อถือได้นะคะซึ่งในบทที่เราจะเรียนในลำดับถัดไปก็คือจะใช้วิธีการอย่างไรเป็นลำดับขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะใน คอร์สนี้นะคะ15 สัปดาห์เราจะเรียนทั้งหมด 11 บทนะคะบางบทอาจจะต้องเรียน 2 สัปดาห์นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าแล้วทำไมเราต้องเรียนวิจัยนะคะมันมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ในเรื่องของมนุษย์จะต้องแสวงหาความรู้ความจริงนะคะทุกวันของการดำรงชีวิตนะคะคนเราต้องหาความรู้ไปเรื่อยๆหาความรู้ความจริงไปเรื่อยๆนะคะ การหาความรู้ความจริงเนี่ยเริ่มตั้งแต่การหาความรู้โดยประสบการณ์ยังไงทุกวันของชีวิตก็ต้องมีการสร้างองค์ความรู้ใหม่อยู่เสมอนะคะเป็นการแสวงหาความรู้โดยประสบการณ์อันนั้นอาจจะยังเชื่อถือไม่ได้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้นะคะก็คือการแสวงหาความรู้โดยใช้หลักของเหตุและผล นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะเราจะทำให้คนอื่นเชื่อถือเราได้ต่อเมื่อความรู้ที่เรา หามานั้นต้องเป็นความรู้ที่ใช้หลักของเหตุและผลเท่านั้น นะคะ ทีนี้มาดูว่าในแต่ละการแสวงหาความรู้นะคะ มันจะมีอะไรบ้างนะคะ มีประเด็นย่อยอะไรบ้างนะคะ เช่นการแสวงหาความรู้โดยประสบการณ์ อย่างแรกก็คือเป็นการเรียนรู้โดยบังเอิญนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจ หมายถึงว่า อยู่ดีเรา มันบังเอิญอะแล้วเราก็เกิดการเรียนรู้สิ่งนั้นขึ้นมานะ เช่นสมมุติว่า เราทำกับข้าว เรานึ่งปลานะ แล้วเราเจอว่าทำไมปลาที่เรานึ่งอ่ะมันมีกลิ่นคาว โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้กลิ่นคาวนั้นอ่ะมันเกิดจากอะไร พอมีวันหนึ่งเราใช้ไฟที่มันแรงขึ้นนะคะ พอไฟที่แรงขึ้นปรากฏว่า กลิ่นคาวปลามันจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการเรียนรู้โดยบังเอิญนะคะ โดยที่ไม่ทราบเหตุผลว่าไอ้ที่มันหายไปอ่ะมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนั้นเราไม่รู้ เรารู้แค่เพียงว่ากลิ่นคาวปลาที่ไม่พึงประสงค์มันหายไปแล้วนะคะอันที่สองจะเป็นการเรียนรู้โดยการลองผิดลองถูกนะคะ ก็คือในวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราก็ทำอะไรของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องหาวิธีการลองผิดลองถูกนะคะ เช่นสมมุติว่า เราปลูกต้นไม้ปลูกผักอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วปรากฏว่าผลผลิตมันออกมาไม่เป็นที่พึงพอใจของเรา เราก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆนะคะ เช่นไปเอาฟางมาคลุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปหาปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มาเติมมาใส่ มาทำให้ต้นไม้เนี่ยมันได้ผลผลิตตามที่ต้องการนะคะ ลองผิดลองถูกจนเจอว่าวิธีการเนี้ยเหมาะสมกับสิ่งเนี้ยมากที่สุด ก็ยังไม่รู้เหตุผลอยู่ดีนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ หลังจากนั้นก็คือเป็นการเรียนรู้โดยการสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ เราก็สมมุติเราอยู่ในสังคมไหนสักสังคมหนึ่งแล้วเราเจอว่าคนคนนี้คือคนที่เราเชื่อถือศรัทธานะ พอเราอยากได้ความรู้อะไรเราก็เดินเข้าไปหาคนคนนี้นะคะ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้คนคนนี้ เขารู้จริงทุกเรื่องไหม หรือเขาจะหลอกเราบางสิ่งบางเรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ เดินเข้าไปถามเขาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ขึ้นมาก็อาจจะเชื่อถือได้ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ ก็คือประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา แล้วเราเกิดการเรียนรู้อาจจะมีการเก็บข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการเข้ามาเกี่ยวข้องนิดๆนะคะ ประสบการณ์ก็คือสิ่งที่สั่งสมใช่ไหมคะ แปลตามตัวของมันก็คือสิ่งที่สั่งสมนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการเก็บข้อมูลขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานิดๆ แต่ข้อมูลนั้นก็ยังไม่ได้ตรวจสอบนะคะ ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้นะคะโดยประสบการณ์ คือยังเชื่อถือไม่ได้ผลของการเรียนรู้นะคะ ทีนี้เมื่อสังคมมันเปลี่ยนไป นะคะ สังคมมันเปลี่ยนไปรูปแบบการเรียนรู้แบบนี้มันใช้ไม่ได้แล้วในสังคมยุคปัจจุบันนะ หรือในสังคม ไม่ถึงกับปัจจุบันแต่ในอดีตที่ผ่านมาสัก 30-40 ปี มันเชื่อถือไม่ได้แล้ว เราจะเอาตัวไม่รอด ถ้าเรายังใช้หลักการของการเรียนรู้แบบนี้อยู่ นะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแสวงหาความรู้ใหม่นะคะโดยเป็นการแสวงหาความรู้โดยอาศัยหลักของเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเริ่มมีการทดลองเริ่มมีการเก็บข้อมูลเริ่มมีการวิเคราะห์สังเคราะห์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่างแรกจะเป็นการเรียนรู้แบบนิรนัยนะคะอันนี้จะใช้หลักของภาษาเข้ามาเป็นตัวสร้างรูปแบบการเรียนรู้อย่างนั้นเลยก็ว่าได้เนาะเช่นเขาบอกว่าสถานการณ์หลักกล้วยไม้ทุกชนิดออกดอกในช่วงฤดูฝน นะคะ สถานการณ์ย่อยนะคะบังเอิญนะคะ เราไปเจอเอื้องมอนไข่นะคะก็เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะเราไม่รู้หรอกว่าเอื้องมอนไข่เนี่ยมันออกดอกในช่วงไหนนะคะจริงๆในความเป็นจริงคือมันออกดอกช่วงหน้าร้อนนะคะออกดอกในช่วงเดือนเมษาเราสรุปทันทีเลยว่าเอื้องมอนไข่ก็จะออกดอกในฤดูฝนเหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้เป็นการสรุปที่ไม่ถูกนะคะเราไปอิงมาจากหลักการที่มันเป็นตัวใหญ่นะคะแล้วเราก็สรุปเอาก็คือมโนเอาอะนะพูดง่ายๆตามความเป็นจริงก็คือเรามโนเอานะคะ การเรียนรู้อันดับที่2นะคะจะเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบอุปนัยนะคะก็คือเริ่มจากการสังเกตนะคะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการสังเคราะห์แล้วก็มีการสร้างข้อสรุปนะคะอันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหลังจากนั้นก็มีการเรียนรู้แบบนิรนัยและอุปนัยผสมกันนะคะคนที่คิดก็คือชาญดาวินนะคะอันแรกก็คือการคาดเดาคำตอบหรือการตั้งสมมติฐานนะการตั้งสมมติฐานก็คือการคาดเดาว่าคำตอบน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้เดาเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคาดหวังเอาเดาเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบสมมุติฐานดูซิว่า สิ่งที่เราคาดเดาเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่ นะคะเขาเรียกว่าเป็นการตรวจสอบสมมุติฐานนะคะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็พิสูจน์ว่าเป็นไปตามสมมุติฐานไหมนะคะอันนี้ก็จะพัฒนาไปสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ระดับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะเริ่มจากการนิยามปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงปัญหาสังคมนะแต่เป็นประเด็นการวิจัยที่เราต้องการหาคำตอบนะในภาษาของการวิจัยก็เรียกว่าเป็นการนิยามปัญหานะคะสิ่งที่เราต้องการหาคำตอบมันคืออะไรนะคะหลังจากนั้นเราก็ลองมาตั้งสมมติฐานดูซิว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพอตั้งสมมติฐานแล้วเราอยากจะรู้ว่า สมมติฐานคือการคาดเดาถูกไหมคะเพราะพอคาดเดาเสร็จเราอยากจะรู้ว่าแล้วสิ่งที่เราคาดเดาอ่ะมันจะเป็นจริงหรือมันจะไม่จริงก็ต้องมีการเก็บข้อมูลเพื่อไปยืนยันสมมติฐานนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็มาสรุปผลอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยแท้จริง นะคะทีนี้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเมื่อมันมีสภาพปัญหานี้แล้วเนี่ย นิยามของมันก็คือทดสอบกี่ครั้งก็ต้องได้ค่าที่เหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นหลักการของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำวิจัย นะคะ ว่าต้องเป็นวิธีการแสวงหาความรู้ความจริงนะคะ ด้วยวิธีการที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ อยู่ดีเราจะไปบอกว่า คณะครุศาสตร์เป็นคณะที่เลอเลิศมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ใครจะมาเชื่อเรา เพราะเราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะทำให้คนเนี่ยเชื่อถือเรา อาจจะต้องเก็บข้อมูลจากคนหลายอาชีพหลายลักษณะหลายประเภทหลาย อะไรอะ หลายอายุหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บข้อมูลเพื่อยืนยันให้ได้ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าเราเป็นเช่นนั้นจริงๆ อันนี้ก็คือองค์ความรู้นะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วจุดมุ่งหมายของการวิจัยคืออะไรนะคะ การที่เราจะทำวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คงไม่ใช่อยู่ลอยๆแล้วเรานึกอยากจะทำแล้วก็ทำมันคงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะการวิจัยมันต้องอาศัยทั้งเวลาอาศัยทั้งงบประมาณอาศัยทั้งความตั้งใจของผู้วิจัยอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราจะทำวิจัยสักเรื่องหนึ่งมันต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าทำไปเพื่ออะไรนะคะ อย่างแรกก็เป็นการแก้ปัญหาจากการปฏิบัติงาน หมายถึงว่า เวลาเราทำงานแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราอยากแก้ปัญหานั้นเราลองมาทำวิจัยดูซิว่า มันเกิดจากอะไร มันก็ตั้งประเด็นปัญหาได้หลายรูปแบบเนาะ ปัญหานี้เกิดจากอะไร อะไรทำนองเนี้ยนะคะ มีสาเหตุมาจากตรงไหน มี ปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออะไรเงี้ยนะคะ แก้ปัญหาการปฏิบัติงานนะคะ อันที่สองก็คือเพื่อการพัฒนาหรือสร้างทฤษฎีนะคะ บางครั้งเราอาจจะเห็นว่ามีนักวิทยาศาสตร์นะที่เขาคิดทำอะไรของเขาแปลกๆนะคะ โดยที่เรายังมองไม่ออกเลยว่าเขาทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรนะคะ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างองค์ความรู้เพื่อพัฒนาต่อยอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนั้นเป็นการทำวิจัยเพื่อการพัฒนาหรือสร้างตัวทฤษฎีขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็คือไม่ได้หลังจากนั้นนะ แต่มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการพิสูจน์ทฤษฎีนะคะ หมายถึงว่ามันมีตัวทฤษฎีอยู่แล้ว ที่ไหนก็ไม่รู้ที่เขามีการศึกษาเรื่องนี้กันอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากจะรู้ว่าในสภาพสังคมของเราในบริบทของเรา มันเป็นไปตามทฤษฎีที่เขาเคยพูดกันมาแล้วหรือไม่ อันนั้นเรียกว่าเป็นการทำวิจัยโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการพิสูจน์ทฤษฎีนะคะ อันที่4ก็คือเพื่อการบรรยาย อันนี้ก็จะง่ายๆ มีอะไรที่ไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบรรยายไป ก็ถือเป็นการสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเพื่อการอธิบายนะคะ คืออธิบายว่าอะไรทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะคะ สามารถระบุเหตุและผลของการอธิบายเนี่ยได้นะคะ อันนี้จะเป็นจุดมุ่งหมายของการวิจัยโดยคร่าวๆว่าเราจะทำวิจัยกันไปเพื่ออะไรนะคะ โดยภาพรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ เอาทีนี้มาดูนะคะ แล้วลักษณะของการวิจัยล่ะ จะเป็นแบบไหน อันไหนที่เรียกว่าเป็นการวิจัย อันไหนที่เรียกว่าไม่ใช่การวิจัยนะคะ อย่างแรกคือตามนิยามของมันเลยนะคะ ก็คือต้องเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่เท่านั้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันมีองค์ความรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำวิจัยนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลา เราไม่รู้จะไปทำทำไมนะคะ แต่ถ้าเราทำแล้วมันได้องค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้น อันนั้นแหละเรียกว่าเป็นลักษณะของการวิจัยนะคะ แล้วถามว่าถ้าอย่างนี้ เช่นที่ ราชภัฏบ้านสมเด็จเขาเคยทำไว้แล้ว แล้วเราสวนสุนันทาทำเนี่ย จะได้ไหมเรื่องคล้ายๆกันนะ แต่เรามาเก็บข้อมูลกับสวนสุนันทา อันนี้ก็ได้นะคะ เป็นองค์ความรู้ใหม่ของสวนสุนันทานะคะ สร้างองค์ความรู้ใหม่ของสวนสุนันทาก็ได้นะคะ อันที่สองก็คืออาศัยหลักของเหตุและผล หรือว่าอาจจะเป็นการบูรณาการนะคะ ไม่ใช่เรานึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้ โดยไม่มีหลักของเหตุและผล เช่นสมมุติว่า เราบอกว่า คนผิวดำมักชอบสีแดง โดยไม่มีหลักของเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องเลย อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะมันต้องมีหลักของเหตุและผล เราจะมโนเอาตามความคิดของเราเนี่ยไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ มันต้องมีตัวทฤษฎีมารองรับนะ หรือว่าอะไรอีกอะที่จะบอกว่า มันไม่ได้อาศัยหลักของเหตุและผลน่ะ แต่มันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ มันต้องยืนอยู่บนหลักของเหตุและผลเท่านั้น มีตัวทฤษฎีนะ สมมุติเฉยๆว่า คนผิวดำชอบสีแดง เพราะว่าเขามีอะไรอะเม็ดสีหรือมีมโนอะไรบางอย่างของเขา อันนั้นน่ะยังอาศัยหลักของเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ปัญหานั้นในการที่จะทำวิจัยเนาะต้องเป็นปัญหาที่ทันสมัย แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้ามันเป็นปัญหาเมื่ออดีตชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมอีกนะ หรือทำไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ เพราะเวลาเราขอทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะเล็งมาที่ตัวนี้เลยว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะ สิ่งที่เราจะทำวิจัยอ่ะ มันเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันไม่มีประโยชน์พอเขาก็ไม่ให้ทุนเราหรอก ใช่ไหมคะ เพราะไม่รู้จะเปลืองงบประมาณในการทำไปทำไม ไม่รู้จะเสียเวลาทำไปเพื่ออะไร นะคะ เพราะฉะนั้นต้องก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะมันเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะ ย้อนกลับไปนั่นแหละนะคะ ต้องมีระบบแบบแผนที่ชัดเจนนะคะ ก็คือต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรช่วงไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ถ้ามันไม่มีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจน ทำไปทำมาแล้วมันไปเรื่อยเปื่อยหรือมันบานตะไทไปถึงไหนต่อไหน อันนี้ก็ไม่โอเคนะคะ เพราะเราจะควบคุมมันไม่ได้ เราจะหาจุดจบไม่ได้ว่ามันคืออะไร ว่ามันจะไปจบลงตรงไหน แล้วมันจะมั่วตัวไปหมดนะคะ control ทุกอย่างไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีจุดมุ่งหมายนะคะ มีการกำหนดจุดมุ่งหมายที่แน่นอนนะคะ ว่าจะทำอะไรนะคะ เป้าหมายเพื่ออะไร เราทำระยะนี้ไปเพื่ออะไรนะ เฟสแรกเราจะทำอะไร เฟสที่2เราจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะคะ เขาถึงต้องให้เราเนี่ยเขียนเค้าโครงการวิจัยนะคะ เพื่อ Control ตัวนั้นว่ามันต้องอยู่ภายในขอบเขตนี้นะ ไม่ใช่บานตะไทยไปเรื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะ ต้องมีการเก็บนะคะตะกี้เหมือนจะพูดไปแล้วนิดนึงนะคะว่าต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลใหม่เสมอนะคะแม้ว่าจะเป็นการวิจัยเอกสารนะเป็นงานวิจัยในอดีตกาลแต่ก็ต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลทุกครั้งเพื่อตอบให้ได้ว่าณจุดตรงนั้นน่ะคำตอบของมันคืออะไรนะคะ การดำเนินการวิจัยต้องมีความน่าเชื่อถือในทุกขั้นตอนนะคะเพราะขั้นตอนของมันก็มีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะเริ่มจากการกำหนดประชากรตรงไหมนะคะตอบสนองปัญหาที่เราต้องการจะทำไหมถ้ามีการสุ่มตัวอย่างมีการเลือกตัวอย่างตัวอย่างนั้นจะเป็นตัวแทนที่ดีหรือไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเครื่องมือมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะเอาไปเก็บข้อมูลแล้วมันคุ้มค่ากับการเก็บข้อมูลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกระบวนการทุกกระบวนการนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะมีความน่าเชื่อถือนะคะสถิติที่ใช้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่ามันมี error จากการใช้สถิติบ้างไหมนะคะซึ่งเราก็เจอเยอะมากนะที่ process หรือกระบวนการของการวิจัยไม่ชัดเจนเมื่อ process มันไม่ชัดงานวิจัยเล่มนั้นก็เป็นงานวิจัยที่ไม่น่าเชื่อถือไม่รู้จะทำไปทำไม ถูกไหมคะมันก็คือกระบวนการที่ไม่น่าเชื่อถือนั่นแหละตามนิยามของความหมายของมันนะคะเพราะทุกขั้นตอนต้องน่าเชื่อถือเสมอนะคะ นักวิจัยต้องมีคุณลักษณะของการเป็นนักวิจัยที่ดีนะคะเพราะการเป็นนักวิจัยที่ดีเนี่ยมันมีองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะเช่นมีความรับผิดชอบถ้าคุณเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบคุณส่งงานวิจัยไม่ทันตามเวลาแล้วผลการวิจัยจะเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์คุ้มค่าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนักวิจัยต้องมีความซื่อสัตย์สมมุตินะคะยกตัวอย่างไม่ใช่สมมุตินะยกตัวอย่างเช่นไม่ไปคัดลอกงานของคนอื่นเพราะการคัดลอกงานของคนอื่นมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดองค์ความรู้นั้นก็ไม่ใช่องค์ความรู้ที่นักวิจัยท่านนั้นสร้างขึ้นมานะคะมีการรายงานผลและเผยแพร่ผลงานวิจัยนะคะเมื่อเราทำวิจัยเสร็จแล้วถ้าเราทำเสร็จแล้วเราเก็บไว้บนหิ้งแล้วใครจะมารู้กับเราว่า สิ่งที่เราทำองค์ความรู้ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันคืออะไรมันได้คำตอบเป็นแบบไหนนะคะก็ต้องมีการรายงานผลการวิจัยนะคะแล้วให้ดีก็คือยิ่งเผยแพร่ก็จะยิ่งเกิดประโยชน์ที่คุ้มค่าคนอื่นก็จะได้เอางานวิจัยของเราไปใช้นะไม่ใช่เพียงเพื่อจะมาคัดลอกบทที่2ต่อๆกันไปคงไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะแต่ต้องเป็นการเอาผลของการวิจัยที่เกิดจากการสร้างองค์ความรู้ของเราเนี่ยไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่คุ้มค่าจริงๆนะคะอันนี้เป็นความรู้โดยทั่วๆไปนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของขั้นตอนการวิจัยนะคะก็นักศึกษาก็ลองไปศึกษาดูนะคะจากเอกสารและ งานเขียนอื่นๆตำราอื่นๆนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นความรู้ทั่วๆไปหรือ concept พื้นฐานของการวิจัยนะคะหลังจากนั้นก็จะต้องมาเรียนเรื่องของขั้นตอนของการวิจัยแล้วเราก็จะว่ากันไปเรื่อยๆในเรื่องของขั้นตอนแต่ละขั้นตอนจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะอันนี้นักศึกษาก็คงต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะวิชานี้เป็นวิชาที่ยากเพราะเป็นการสังเคราะห์องค์ความรู้ทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินการวิจัยนะคะเวลาเราเรียนตัวทฤษฎีมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เวลาเราปฏิบัติจริงๆบอกได้คำเดียวว่ายากมากๆนะคะอาศัยองค์ความรู้หลายๆองค์ความรู้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะครูก็คาดหวังว่านักศึกษาจะได้เข้าใจในเรื่องของ concept พื้นฐานโดยทั่วๆไปสำหรับการวิจัยในวันนี้นะคะค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของความรู้ทั่วไปนะคะไว้ณที่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ